อาหารแก้ดื้ออินซูลินเปลี่ยนชีวิตหายป่วยง่ายๆ แล้วห้าอาหารนั้นมีอะไรบ้าง เรามาดูกันเลยค่ะ ไข่ค่ะ โอเป็นแหล่งโปรตีน คุณภาพสูงค่ะ ช่วยลดการอักเสบในเซลล์คือผักที่สองก็คือผักใบเขียวเห็นไหมคะ อาหารชนิดที่สอง ผักใบเขียวที่เราชอบทานกันมีอะไรบ้างคะ บรอกโคลี ผักโขม พวกนี้จะมีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ย้ำนะคะ อันนี้เป็นความรู้ที่เราได้มาจากระดับโลกจากนักวิทยาศาสตร์ ท่านชื่อดรเบนจามิน มิกแมนค่ะ จากหนังสือ Why We Get Sick ค่ะ เห็นสวยๆนี่เป็นกระเทียมนะคะ กระเทียมที่เราทำกับข้าวทุกวันเลยค่ะ กระเทียมเป็นตัวลับนะคะ ตัวสุดยอดเลยที่ช่วยในการลดคอเลสเตอรอลแล้วก็น้ำตาลค่ะ ตัวที่สี่ที่เราจะดูกันก็คืออะโวคาโดนี่มีตัวช่วยดีท็อกซ์ไขมันเลวเพิ่มไขมันดีค่ะ ทำให้เซลล์เนี่ยฟื้นฟูเร็วขึ้น ห้า พูดแล้วจะบอกว่ามีทุกบ้านค่ะ ทานทุกคนค่ะ ดื่มทุกคน วิเหล้าเบียร์ปะไม่ใช่ค่ะ น้ำเปล่าค่ะ ดูแลตัวเองแล้วอย่าลืมดูแลคนที่เรารักด้วยนะคะ มีสุขภาพที่ดีกันนะคะ เป็นของขวัญสำหรับเราไม่ใช่เฉพาะปีใหม่ แต่ตลอดชีวิตเลยค่ะ ขอทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ เชื่อพี่ปลานะ บ๊ายบายค่ะ